บทเรียนต่อไปก็คือฝึกแปลกติปยศัพท์3ศัพท์ ต่อมาครับเราจบไปแล้ว3ศัพท์ตอนนี้ก็มาอีก3ศัพท์กติปยศัพท์มี12ศัพท์ มีมหาราชะมีภควนฺตุอรหันตะนี่3ศัพท์นี้นะครับก็รวมเป็น6ศัพท์ ลองมาดูครับในแบบฝึกหัดของการแปล วันนี้เพิ่มหลักการแปลมา1อีก1นะครับ เพิ่มหลักการแปลมา1ในหลักการแปลเราย้อนไปที่หลักการแปลที่เราเคยแปลมีอะไรบ้างครับ1คือ ประอะไรครับ ประธานนะครับ
ประธาน
2คือ กิริยาในระหว่างแปลเป็นอันดับ
ระหว่าง
2นะครับอันดับ3คืออะไรครับคือตัว
บท
ขยายกิริยาในระหว่าง
ขยายกิริยาในระหว่าง
อันนี้คือ หลักการแปล3หลักที่เราเรียนมาแล้วมันอาจจะไม่ได้เรียงกันมา แต่เราเรียนมา3หลักนี้ โดย3หลัก นะครับ3หลักมีวิธีการแปลที่ผมแนะนำท่านไปคือแปลจากข้างหลังไปข้างหน้าให้สังเกตดูวิภัตติแล้วค่อยออกสำเนียงอายตนิบาตนะครับสังเกตดูวิภัตติแล้วก็ออกสำเนียงอายตนิบาต นะฮะ สำหรับวันนี้เพิ่มหลักการแปลมา1มาอีก1นะครับเพิ่มหลักการแปลมาอีก1ก็คือการแปล
อา อาลปนะ
อาลัปนะ ซึ่งอาลัปนะนั้นจะต้องแปลเป็นอันดับที่1ก่อนประธานเสมอครับ เสมอด้วยนะ แปลเป็นอันดับที่1ก่อนประธานเสมอ ตอนนี้คือบทเรียนถัดมาแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวอันเก่าเราก็รู้เราก็เรียนแบบ อันเก่านะยังคงอยู่ เราก็ไล่ผมไล่เรียนตั้งแต่เริ่มจากประธาน พอแปลประธานมาเรื่อยๆนะฮะ ก็มีตัวขยาย พอแปลตัวขยายมาเรื่อยๆก็มีกิริยาในระหว่างแล้วก็ตัวขยายกิริยาในระหว่าง มาถึงตอนนี้คือเพิ่มอาลัปนะ อาลัปนะย้ำว่าแปลเป็นลำดับที่ เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
ก่อนประธาน
แปลก่อนประธานเสมอ นะครับ แปลเป็นอันดับที่หนึ่ง และแปลก่อนประธานเสมอ ฉะนั้นถ้าในประโยคไหน ที่มันมีอาลัปนะอยู่ด้วยนะครับก็ต้องแปลอาลัปนะก่อนครับอันนี้สิ่งที่ควรรู้ต้องรู้ครับต้องรู้ประการที่หนึ่ง สิ่งที่ต้องรู้ประการที่สองครับ ต้องรู้ประการที่สองด้วยวิธีการไหนก็ตามท่านจะต้องทำความเข้าใจให้ได้คือ ตัวอารัปณะที่เป็นศัพท์บาลีนั้นจะเรียงไว้เป็นอันดับที่หนึ่ง หรืออันดับสุดท้ายของประโยค ไม่มีคำว่าเท่านั้นเพราะบางทีมันก็อยู่อันดับ3บ้างอันดับ4บ้าง แต่ตอนนี้เรากำลังฝึกแปล ผมก็เลยตัดให้เหลือตัวเดียวก็คือ อารัปณะจะต้องอยู่ อันดับที่หนึ่งก่อนประธานเท่านั้นนะครับ บทเรียนในบทเรียนนี้ให้ท่านทำความเข้าใจแบบนี้นะว่าอารัปณะ แปลก่อนประธาน อารัปณะ เรียงไว้เป็นอันดับที่หนึ่งเท่านั้น ประธานมันจะมีตัวขยายกี่ตัวก็ตามครับอารัปณะมันก็ต้องอยู่ทุกตัวอยู่ก่อนทุกตัวทั้งหมด อันนี้ คือสิ่งที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับทีนี้ เราก็ยังคงย้ำในบทเรียนเดิมก็คือ ถ้าถามก็ต้องถามซึ่ง ถ้าปรึกษาก็ต้องปรึกษากับแล้วก็ด้วย ถ้าให้ก็ต้องให้แก่นะฮะ นี่ครับถ้าออกก็ต้องออกจากถ้าอยู่ก็ต้องอยู่ใน ก็จะจบในบทเรียนตัวนี้ครับ มีท่านใดสงสัยไหมครับสงสัยหรือเปล่า ตอนนี้เราก็จะ เข้าไปในบทเรียนใหม่ ต่อไป อารัปณะมีสำเนียงอายตนิบาตอย่างไรบ้างครับก็คือ
แน่ ดูก่อนข้าแต่
แน่ ดูก่อนข้าแต่
ดูก่อนแล้วก็ข้าแต่
ข้าแต่
ข้าแต่
ทั้งสามตัวนี้เนี่ย เรามองเห็นปุ๊บ เราอ่านปุ๊บ สิ่งที่เราจะต้องคิดต่อไปว่าแล้วเราจะเลือก ใช้แน่ ใช้ดูก่อน ใช้ข้าแต่ จะต้องมีวิธีใช้อย่างไร คำว่าแน่ตัวแรกเนี่ย ใช้กับบุคคล ที่ต่ำกว่าเรา คือต่ำกว่าตัวละครที่กำลังคุยกันขนาดนั้นอย่างเช่นพระสารีบุตร คุยกับ ทาสของเศรษฐีอย่างเงี้ยครับ คุยกับทาสของเศรษฐี พระสารีบุตรสูงกว่า โดยคุณธรรม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าทาสเราแปลพระสารีบุตรจะเป็นผู้พูด ท่านบอกว่าให้ใช้อารัปณะที่ต่ำกว่า ไม่ใช่เสมอตัว แต่ถ้าเสมอตัว ก็ใช้คำว่าดูก่อนอย่างเป็นเพื่อนกันก็ใช้คำว่าดูก่อน แต่ถ้ากล่าวด้วยความเคารพอย่างสูง ก็จะใช้คำว่าข้าแต่ นี่คือความหมายในส่วนของภาษาไทย แต่ภาษาบาลีเนี่ยมันมีแค่อารัปณะเราก็มีหน้าที่ในการ จับต้นชนปลาย มาแปลเพื่อให้เกิดความเข้าใจ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วทีนี้ ท่านดูในเนื้อหาครับ เราจะใช้คำว่าแน่ จะใช้คำว่าดูก่อน หรือจะใช้คำว่าข้าแต่ นะครับ แน่ใช้กับใครนะครับคำว่าแน่ตัวนี้ใช้กับบุคคลประเภทไหนครับ
ผู้ต่ำกว่า
ที่ต่ำกว่า
ที่ต่ำกว่า
ก็คือ
ต่ำกว่า
ใช้กับคนที่ ต่
ต่ำกว่า
ต่ำกว่า
ำกว่าผู้
ผู้
ผู้พูด
พูดคือกำลังคุยกันอยู่แบบนี้ ไม่ใช่ต่ำกว่าเรานะครับแต่ต่ำกว่าผู้พูด คำว่าดูก่อนใช้กับใครครับใช้กับ คนที่อะไรครับ
ผู้ที่เสมอ
คนที่เสมอ
เสมอกัน
กับผู้พูด
กันอย่างเช่นพระสารีบุตรพูดกับพระมหาโมคคัลลานะ หรือพระภิกษุคุยกับพระภิกษุ หรือเศรษฐีคุยกับเศรษฐี คือความมีศักดิ์เท่ากันเนี่ย ก็คุยกันก็ใช้คำว่าดูก่อน สุดท้ายใช้กับใครครับข้าแต่ข้าแต่นี้ชัดเจนแล้วก็
ผู้ที่มีศักดิ์สูงกว่า
ที่สูงกว่า
คือใช้กับคนที่ ใช้พูดกับ อย่างเช่นอุบาสกอุบาสิกา พูดกับพระก็ต้องบอกว่าข้าแต่ ข้าแต่ภิกษุข้าแต่พระเถระ ข้าแต่ท่านผู้มีอายุ แต่ ไอ้ประเด็นแน่ดูก่อนข้าแต่สามตัวนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็นหลัก ที่เราจะต้องแปลให้ถูกต้องเสมอ ผมเพียงแค่แนะนำท่านไว้เฉยๆเท่านั้นเองครับ แต่โดยที่สุดแล้วเวลาไปแปลรู้ว่าเป็นอารัปณะก็ นะครับคือสามตัวนี้ให้ท่านสังเกตได้แบบนี้นะครับทีนี้เมื่อเราสังเกตได้แล้ว คนที่พูด ต่ำกว่า เสมอกันและมีศักดิ์สูงกว่า ในที่นี้ก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้า นะครับในที่นี้ก็คือช่องกลางนี้ว่า เขาเป็นคนประเภทไหน แล้วเราก็ออกเสียงอายตนิบาต มหาราชะนี้ ดูว่าสูงกว่า ระดับเดียวกันหรือต่ำกว่า เราก็มาดูทีละข้อนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือ นะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยอารัปปนะอยู่ตัวที่สองทั้งหมดเลย พอเรามองดูศัพท์แล้วมีศัพท์ไหนที่เสมอ พูดไปพูดมาอ้าปากไม่ขึ้นนะ อ้าวนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยดูจากศัพท์แล้วหมดเวลาอีกแล้วเหรอทำไมมันเร็วจัง ทั้งหมดนี้เราก็ดูศัพท์ประธาน ว่ามันเป็นศัพท์ของคนเสมอกันหรือว่า คือเสมอกับประธานหรือว่าสูงกว่าประธานหรือว่าต่ำกว่าประธานอย่างเช่นพระอรหันต์กับพระผู้มีพระภาคเจ้าในใครสูงกว่าครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้มีพระภาคเจ้าสูงกว่า
พระผู้มีพระภาคเจ้าสูงกว่า เทวราชกับหญิงใครสูงกว่าครับ
เทวราชสูงกว่า
เทว
เทวราชนะครับ แล้วก็ อนุราชากับนาคราชาอันนี้เดาไป ใครสูงกว่าก็แล้วแต่จะบอกว่าแน่ก็ได้ราชาน้อยเพราะคำว่าอนุนั่นแปลว่าน้อย นาคราชาคือนาคผู้พระราชา
ผู้พระราชา
เมื่อรู้แล้ว10นาทีครับเหลือเวลาอีก10นาทีให้ท่านแปลให้ผมฟังถามต้องถามซึ่งนะครับมีศัพท์ไหนแปลไม่ออกบ้างเอาเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะให้เวลาท่าน2นาที ในการสอบถามเรื่องคำศัพท์ว่าศัพท์ไหนแปลไม่ได้บ้าง อาสาสมัครแปลท่านละ1ข้อเอาแค่ข้อเดียวพอและข้อละ2รอบน่าจะ เหลือเวลาอยู่7นาทีครับตอนนี้เอาแปลให้ผมฟังท่านใดจะเริ่มก่อนก็ นิมนต์เชิญได้เลยครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตข้อหนึ่งครับ มหาราชะ ข้าแต่มหาบพิตร ปุชิตวา ถามแล้ว อนุราชังซึ่ง ขอใหม่ครับผิด มหาราชะข้าแต่ มหาบพิตรภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ปุชิตวา ปุชิตวาถามแล้ว อนุราชัง ซึ่ง พระราชาน้อย มหาราชะ ข้าแต่มหาบพิตรภควา อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ปุจิตวาถามแล้ว อนุราชัง ซึ่ง พระราชาน้อย
ท่านต่อไปเลยครับข้อ2ครับ
ข้อ2ขออนุญาตนะครับ มหาราชะ ข้าแต่มหาราช ปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลาย ปุจจิตวา ตามแล้ว เทวราชัง ซึ่งเทวดาผู้พระราชา มหาราชะ ข้าแต่มหาราช ปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลาย ปุจจิตวา ตามแล้ว เทวราชัง ซึ่งเทวดาผู้พระราชา
ญาติครับ ข้อที่สาม พระควา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เศรษฐิโน อันว่าเศรษฐีทั้งหลาย ปุจฉิตวา ถามแล้ว นาคราเช ซึ่ง นาคผู้พระราชาทั้งหลาย พระควา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ปุจฉิตวา เศรษฐิโน อันว่าเศรษฐีทั้งหลาย ปุจฉิตวา ถามแล้ว นาคราเช ซึ่งนาคผู้พระราชาทั้งหลายครับ
อ๋อเลยครับ
ราชา ภควา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหา อันว่าพระอรหันต์ ปุจิตวา ถามแล้ว หังสราเช ซึ่งหงส์ผู้พระราชาทั้งหลาย
ซ้ำครับซ้ำ
ภควา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหา อันว่าพระอรหันต์ ปุจฉิตวา ถามแล้ว หังสราเช ซึ่งหงส์ผู้พระราชาทั้งหลาย
ท่านต่อไปครับ
ภควันตะ
ขออนุญาตครับ
ครับ
เทวราชา ข้าแต่เทวดาผู้พระราชา อิทธิโย อันว่าหญิงทั้งหลาย ปุจฉิตวา ถามแล้ว ภควันตัง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เทวราชะ อันว่าเทวราชะ ข้าแต่เทวดาผู้พระราชา อิทธิโย อันว่าหญิงทั้งหลาย ปุจฉิตวา ถามแล้ว ภควันตัง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าครับ
ท่านต่อไปครับ ใกล้แล้วใกล้หมดเวลาแล้ว
ครับ ครับ เทวราชะข้าแต่เทวดาคู่พระราชา อัจฉรา อันว่า หญิงสตรีทั้งหลาย
นางอัปสรครับ
ปุจฉิต อันว่านางอัปสรทั้งหลายปุจฉิตวาถามแล้ว ภควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขออนุญาตครับ นาครา ชะ ข้าแต่นาค ผู้พระราชา ปุคลา อันว่าบุคคลทั้งหลาย ปุจฉิตวา ถามแล้ว ภควันตัง ซึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า นาคราชะ ข้าแต่นาค ผู้พระราชา ปุคลา อันว่าบุคคลทั้งหลาย ปุจฉิตวา ถามแล้ว ภควันตัง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าครับ
ครับ นาคราชข้าแต่เทวดา
อ่านว่านาคราชะนะครับไม่ใช่นาคราช
ผู้ นาคราชะข้าแต่เทวดาคู่พระราชา ภควา ภควา อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายปุจฉิตวา ถามแล้วอรหันตังซึ่งพระอรหันต์
ภควาไม่มีทั้งหลายนะครับ
นา มีทั้งหลายไหม
ไม่มีครับไม่มีภควาไม่มีทั้งหลายครับ
ตัง ไม่ ภควาไม่มี
เอกวจนะครับครับไม่มี
เอกะขอโทษครับ นาคราชะข้าแต่เทวดาผู้พระราชาทั้งหลาย
นาคครับไม่ใช่
ข้าแต่
ภควา
เทว
นาคผู้พระราชาไม่ใช่เหรอครับ
นาคผู้พระราชาไม่
นาคราชานาคผู้พระราชาไม่ใช่
นาค นาคผู้พระราชานาคผู้พระราชา ครับ
นาคราชะข้าแต่นาคคู่พระราชาภควา อันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปุจฉิตวา ถามแล้ว